เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบแรกเป็นใบนี้นะครับ สิบหก กรกฎาคมให้ เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้า เน้นหนักจะเป็น เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ สำหรับตัวเด่นรอบนี้เป็น หนึ่ง ถ้าแต้มล่างไม่หลุดนะครับ รอบนี้ให้ สองหก สองเก้า ศูนย์สอง สองหนึ่ง สองสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เด่นเจ็ดนะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของสายด่วน ถ้าแปดมาร้อยเปอร์นะครับ จะเป็น แปดสอง แปดเจ็ด แปดหก ห้าแปดหนึ่ง ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้ชุดเด่นใต้ล่างมาเด่นเจ็ดครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ตัวเน้นจะเป็น เจ็ดหนึ่ง กับ เจ็ดเก้า ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดฟ้าฟ้านะครับ เด่นสองรองห้าครับ สี่สอง ห้าสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง ศูนย์ห้าสอง และ แปดสี่สอง ต่อไปเป็นแนวทางของหลวงตาสายเขมรนะครับ ให้ แปดสองห้า ห้าสองหก สองสามหก สามศูนย์หก หกสามห้า หกเก้าห้า หกสองสาม หกศูนย์ห้า เลขเซียนนอนนาครับ ให้เด่นหนึ่งเหนือใต้ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และหนึ่งเก้านะครับ เป็นแค่แนวทาง ต่อไปเป็นเจ๊ใหญ่กับผู้ใหญ่ การันตีนะครับ ให้ใต้ล่างเด่นเจ็ดครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เน้นหนักจะเป็น เจ็ดหนึ่ง กับ เจ็ดแปด ส่วนใบนี้นะครับให้แปดเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด ตัวเน้นจะเป็นสี่เจ็ดนะครับเป็นชุดวัดดวง เลขนี้มีที่มาครับ ห้าสองหก ห้าสองแปด หกสามสอง หกศูนย์สาม หกสามห้า หกศูนย์ห้า หกเก้าห้า และหกสองแปด ใบนี้ให้เด่นศูนย์ครับ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เด่นแปด แปดสาม แปดหก และแปดเจ็ด อาจารย์จันทร์บูรพานะครับให้เด่น ศูนย์ รองห้ากับแปดครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า ส่วนพระสังนะครับให้แปดสาม สามแปด หกแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า เลขดับศูนย์กับสี่นะครับเหนือใต้ ชัวร์ตัวจริงครับสิบบนให้สอง เจ็ด แปด เก้า หลักสิบล่างให้ศูนย์ ห้า แปด และเก้า ตะวันสยามครับให้ สองสอง สองห้า สองหก และสองเจ็ด รวยเป็นล้านครับให้เจ็ดสองแปด เจ็ดสี่แปด เจ็ดเก้าแปด สองหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งแปด สองแปด สองเก้า สี่แปด สี่เก้า ห้าแปด และก็ห้าเก้า สยามลอตเตอรี่ครับเหนือเด่นเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเก้า ใต้เด่นเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เล็งใบแรกนะครับให้เด่นห้า สี่เจ็ดห้า สี่เก้าห้า ใบที่สองให้เด่นเก้าครับ เก้าศูนย์กับเก้าแปด สามดีครับ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก แรงอธิษฐานครับให้เจ็ดแปด เก้าสี่เด่นเจ็ดสิบหน่วย เด่นสามนะครับสามเจ็ดกับสามเก้า ต่อไปครับเป็นอาจารย์เปิ้ลนำโชคนะครับเด่นสี่เด่นห้าเด่นหก สุธารสนะครับเด่นศูนย์เด่นสองเด่นเก้า เก้าศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ เก้าสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด ดนุสรณ์เด่นหนึ่งเหนือ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกเด่นใต้สาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด จันทรการนะครับเด่นหก เจ็ดหก แปดหก หนึ่งหกสอง ณัฐพัฒน์ครับเด่นแปดกับเด่นศูนย์ แปดห้าสี่ หนึ่งแปดแปด ศูนย์แปด ศูนย์สาม คันธรัตน์ครับให้ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่และแปด ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ห้าหกเก้าหนึ่งสี่หกห้าศูนย์ สุภาวันครับเด่นสี่ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ หนึ่งห้าสี่ สี่สี่สอง หนึ่งสี่เก้า วสุรมครับเด่นห้ากับเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ด ห้าหกแปด โยสิตาครับเด่นศูนย์ ศูนย์สี่หก ห้าสองเจ็ด เก้าหกศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด พลังเนตรเด่นเจ็ดเด่นหนึ่งเด่นสาม โชติพลนะครับหนึ่งแปดและศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง และหนึ่งสาม อีกหนึ่งใบให้เด่นเจ็ดครับ ดาวเคราะห์เด่นเหนือสี่กับแปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า ใต้ให้เด่นห้ากับเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด อาจารย์อรัตติการครับเด่นเก้า ห้าแปดเก้า เก้าศูนย์ รอลาบครับเด่นเหนือแปดกับหก แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด หกสาม หกสี่ หกห้า ใต้ล่างศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด อสุนิบาตนะครับให้เด่นเก้า เก้าห้า กับเก้าหก เพชรอำไพครับเหนือให้เจ็ดกับศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ใต้ให้หนึ่งกับหก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า อาจารย์โชคทวีครับให้เด่นสี่ กับเด่นสามนะครับเด่นจะเป็นเด่นสี่ สี่สอง สี่หก อาจารย์ปัณวัฒน์ครับเด่นแปดเหนือแปดห้าหก หนึ่งสี่แปด แปดศูนย์ แปดห้า ใต้ห้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าสาม ห้าห้า อัศจรรย์ดาวตกเด่นเหนือศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์ห้าสอง ศูนย์สี่เจ็ด ใต้เด่นหก หกสาม หกสี่ หกห้า และหกหก บัวหลวงเด่นเหนือสาม สามหกศูนย์ หนึ่งสี่เก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง ใต้เด่นเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า จับจุดเด่นครับเด่นเหนือเก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เด่นใต้เจ็ด สาม กับศูนย์ แปด อสมพรนะครับให้เด่นสองกับหก หกสองห้า หนึ่งสองหก หกสองสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า ณัฐวรรณครับเด่นสอง เด่นสี่ และเด่นเก้า